เรามาวันนี้มาถ่ายที่บ้านปาล์มนี่แหละ
อ่า
ก็เห็นงานศิลปะมีอีกคนหนึ่งที่ภรรยาเขา
เป็นเป็นก็เขาเป็นคนที่ทำให้ผมได้มารู้จักศิลปะ
ทีนี้ เริ่มแบบจริงๆจังว่าแบบเฮ้ยมายอมรับกันหรือว่ามารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันไหมเนี่ยยังไงยังไม่เข้าถึงขั้นเอากันหมายถึงว่า
โอ้
อาจำได้
เอาบัตรนาซีมาเสียบตูดผมไว้คนเดียว
เออ โอ้โห เขาหล่อมากเขาจะมีกฎเกณฑ์ประหลาดประหลาดเขาว่า
เช่น
อาทิตย์หนึ่งห้ามเจอกันเกินสามวัน มีกำแพงของตัวเองกินข้าวก็ไม่เคยเลี้ยงสองปีแรก
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมเลี้ยงตลอดเลย
เออหนักกว่าเออกว่ากว่าปาล์มจะมีคนติดตามผลงานต้องคิดเยอะต้องแต่งเพลงต้องร้องต้องอะไร
คือ
เออ
เออจริง
ไอ้นี่มาปุ๊บ
ตุบตับตุบตับ
เฮ้ ยดังเลยคนชอบนี่คือผลงานของพี่
คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
สะดุดเพราะว่า พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
ออนไลน์ออนไลน์
Thank you
โอ้ย
Thank you
โอ้ย โยเอ
อ่ะคราวนี้มาพูดถึงเรามาวันนี้มาถ่ายที่บ้านปาล์มนี่แหละ
อ่า
ก็เห็นงานศิลปะ
อ่านั่นนะครับ
อ่าเยอะแยะอยู่ตามมุมต่างๆเรียนมาเหรอ
อีกหนึ่งความสามารถ
เรียนมาครับเรียนมา
ที่
มศวประสานมิตรครับภาควิชาทัศนศิลป์เอกจิตรกรรม
ก็มีความสามารถไม่ใช่แค่เรื่องเพลงละ
ภาษา
เออ
ทำได้ทุกอย่าง
ศิลปะ
คือทำงานได้
วาดรูป
วาดรูป
หมดได้หมดของศิลปะทั้ง
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นหาตังค์
เออก็อย่างนี้แหละ
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
ธรรมดา
me too man me too
สายอาร์ต
ทำได้ทุกอย่าง
me too ก่อนที่ผมจะแนะนำให้เพศเห็นภาพของคุณนิดนึง
ครับ
ตอนคุณเรียนศิลปะเนี่ยคุณมีใครเป็นไอดอลแล้วเหมือนโอ้โหกูเห็นภาพนี้แม่ง วันหนึ่งกูต้องเป็นให้ได้
ถ้าเป็นสมัยก่อนเด็กๆก็ชอบจันเหลิมชัย
มึงเข้าใจคำว่าไอดอลไหมไอดอลเนี่ยมึงเข้าใจว่าคำว่าไอดอลเนี่ยไอดอลเนี่ยของคนที่ยิ่งใหญ่น่ะมึงเข้าใจป่ะกูเนี่ยเป็นไอดอลของคนมันเยอะแยะเยอะแยะ
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นหาตังค์พี่ยกเว้นหาตังค์พี่
มึงโทษตัวมึงนั่นแหละในโลกนี้ไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพที่มึงไส้แห้งเพราะมึงหมาไม่แดก ไอ้หาทุกศาสตร์ทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดและมีคนที่รวยที่สุดหมด
ยกเว้นหาตังค์
อ่า
อ่า
แต่อาจารย์เหลิมเนี่ยโชคดีอย่างนึงคือแกเป็นคนติวให้เข้ามหาลัย
อาจารย์เหลิมเหรอ
โอ้เหรอ
อาจารย์เหลิมอาจารย์เหลิม
ทำไมไฮโซอ่ะ
แม่พาไปไปหาคือเขารู้เมื่อก่อนเราชอบแม่พาไปหาเลย แล้วก็บอกว่าเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้กำลังจะเข้ามหาลัย
อ่า
อ่า
แกก็ติวให้แล้วก็ได้ประสานมิตร
แม่แม่ปานี่จัดแต่พี่นิ่มสีฟ้าใช่ไหม
แต่อาจารย์เหลิมนี่แม่ไม่รู้จักนะ
จะพาไปเลย
พาไปพาไปส่วนตัว
โอ้มีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ก็ชอบศิลปินคนนี้ก็อยากให้ลูกได้ไปเป็นลูกศิษย์
เออ ไป
แต่
ไปอย่างนี้เลย
ล่าสุดเพิ่งเจอกันล่าสุดเนี่ย
จำได้ไหม
อาจารย์จำได้อยู่แล้วแต่บอกอ้าวนี่มึงยังวาดรูปอยู่เหรอนึกว่ามึงเป็นนักร้อง <laughs> เราไม่เรียนจริงๆวาดมาตลอดอาจารย์เอางานให้ดูเนี่ยโอ้งานมึงเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่เคยทิ้งเลย
เออ
ไม่ได้ทิ้งเลยแต่แบบแกไม่รู้
แล้วปาล์มก็เคยจัดงาน
ใช่จัดงานอะไรตลอด
คือคือหมายความว่าอย่างผมอยากจะบอกตรงนี้เอ่อศิลปินที่ที่ทำงานสาขาอื่นเหมือนพวกเราเนี่ย
ศิลปะ
ครับ
แล้วมาจัดงาน exhibition งานนี้เดี่ยวเดี่ยวนี้น้อยมากครับ
Exhibition ฮะ เอาเหรอครับเพราะ
แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่ที่ทำได้อะ
เพราะอะไรครับ
เนื่องด้วยชิ้นงานไม่พอเนื่องด้วยแบบว่าบางทีเรื่อง concept ของงานเรื่องอะไรต่างๆนานามันหลายอย่างวุ่นวาย
มันต้องคุ้มอ่ะ
แสดงทีแสดงทีแกลเลอรี่ก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องขายงานได้ประมาณ
ดึงคนมาได้
อ่า
โอเค
นึง
อ่าอ่า
มันงั้นไม่คุ้มทุน
อืม แล้วเป็นศิลปะแนวไหนที่ชื่นชอบและถนัด
จริงผมก็ทำ pop art คือเมื่อก่อนอะชอบอาจารย์เหลิมแต่ว่าพอพอโตขึ้นเราก็เปลี่ยนมาชอบงาน คนต่างประเทศหมดละเดี๋ยวนี้ผมชอบ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้ครับผมมีชอบอยู่ห้าคน มีเดเมียนเฮิร์สคนหนึ่ง เดเมียนเฮิร์สที่ดองฉลามอะดองฉลามแล้วก็แบบเอาเอาแกะมาสับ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 
ดองฉลาม
เป็น conceptual art
อ๋อ
เออ
คนที่สองมูรากามิทากาชิ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มูราคามิ
ญี่ปุ่นที่ที่ทำที่เคยทำหลุยส์วิตตองเป็น monogram เป็น
อ่า
อ่าที่เป็นการ์ตูนการ์ตูน
อ่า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 
มูราคามิมูราคามิ
ที่เป็นดอกไม้พี่ดอกไม้ยิ้มเงี้
อ่า
มูรากามิอ่าแล้วก็แบงซี่
แบงซี่
แมงซี่ก็เข้มข้นนะ
แบงซี่เป็นอังกฤษเป็นกราฟฟิตี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งอิตาเลียนชื่อมาริซิโอคาตาแลนเป็นแบบ conceptual art ทำอะไรแบบที่ล่าสุดที่เอากล้วยแปะข้างฝาแล้วขายได้เป็นล้านพี่ แล้วก็กล้วยอ่ะกล้วยกล้วยจริงๆอ่ะแปะเทปติดกำแพงเนี่ย
แค่เนี้ย
แม่งเป็นล้านกว่า
โอ้โหเอาบ้างดิถุงยางแปะ
มันมันขายได้อย่างเดียวคือพวกฝรั่ง
อ๋อ
คนไทยโทษนะครับไม่ซื้อแน่
ไม่เข้าใจ ใครใครคนคนคน
แล้วก็เจฟคูน
เจฟคูนี่คุ้นมาก
เจฟคูนเป็นศิลปินระดับแต่นี่เป็นศิลปินที่รวยที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ งานขายแบบ เยอะแม่งแพงมากแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชอบตอนนี้คืออานิส
ขายรูปเหรอ
ขายมันมีทั้งรูปทั้ง sculpture ทั้งอะไรหมดเลยแล้วอีกคนที่ชอบตอนนี้คืออานิชคาปูเข้ามาเป็นศิลปินอินเดีย
อลิสกาบู
อานิชคาปูตอนนี้มีงานแสดงอยู่ที่
งานงานเขาเป็นยังไงแนว
งานเป็น conceptual ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังทำงานศิลปะต่อเนื่องอยู่
ทำทำอยู่ครับทำตลอดครับ
ว่างก็วาดนั่งวาดเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าว่างก็วาดนะมันต้องวาด <laughs> มันเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
คือขายรูปเหรอ
ขายด้วยไหม
ขายขายครับก็มีคนมีแกลเลอรี่ดูแลเหมือนค่ายเพลงครับ
รูปเขาระดับเป็นแสนพี่รัก
เหรอ
จริงๆไม่ได้ก๊อบแก๊ป
ผมนึกว่าแบบทำเพื่อจะลงใจ
ไม่ไม่ไม่ทำทำเพื่อเงินทำเพื่อเงิน
ทำเพื่อเงิน
จะลงใจ จะลงใจ
<laughs> ผมมีมี
อาชีพหนึ่ง
collector สะสมอยู่ครับ
อ่
โอ
ใช่ใช่ใช่
า
้
ใช่
ซึ่งเขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเพลงนะ
เห็นไหม
บางคนเป็นคนต่างชาติไม่ค่อยรู้จักแต่คนไทยซื้อก็มี
เป็นสไตล์ไหน
ก็
สามารถแบบว่านิยามตัวเองได้ไหม
มันเป็น pop art
pop art อีก แล้ว
pop art แล้วแล้วมีความถ้าผมจะบอกว่ามีความเป็นลายเส้นมีมีความเป็นการ์ตูนเป็นญี่ปุ่นนิด
ผมก็ชอบญี่ปุ่นผมไม่ค่อยชอบฝรั่ง
ครับ
นั่นมันหนัง
ฮะ
อันนั้นหนัง
หนัง
เจ เอ วี แจ๊ฟแจ๊ฟ
แจ๊บแจ๊บ
แชฟ
อย่างงานนี้ก็เป็นฝีมือปาล์มไหม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับอันนี้งานใหม่ธีมชื่อว่าไปตายแป๊บ
ไปตายแป๊บ
ไปตายแป๊บเดี๋ยวมาอะไรเงี้ยคือแบบว่า
เออเออขอแวะไปตาย
อ่
เออ
สักหน่อยนึงอืม
าธีมมันพูดคือถ้าเราคิดสมมติถ้าเราตายได้หลายๆครั้งได้เราคงแบบหาวิธีการตายแบบสนุกสนานกับกับมันอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดคนอยากดูงาน
ก็ตอนนี้มีแกลเลอรี่ดูแลอยู่ครับชื่อสุภโชค The Art Center ก็เหมือนค่ายแกรมมี่อ่ะดูแลผมอะไรเงี้ยแล้วก็
เอออยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่สุขุมวิทสามสิบเก้า
เก้า สามเก้า
อ๋อ
ดูทางแบบออนไลน์ได้ไหมดูทางเน็ต
ถ้าโดยออนไลน์ก็เข้าไปใน ผมมีเพจชื่อ มิสเตอร์ Sex Man ชื่อ
ทำไมต้องตั้งชื่อแบบนี้อ่ะ
ชื่อในวงการ คือเมื่อก่อนเราทำงาน art เกี่ยวกับเรื่องเซ็กมาก่อนแล้วก็คือผมจะเอาตัวเองเป็นแบบตลอดเหมือนเป็นตัวแทนของความหื่นกามของผู้ชาย
อืม อืม
เราก็เลยแบบเอาเนี่ยมามาทำมันเป็นเป็น character เราอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งชื่อว่า มิสเตอร์ Sex Man ก็คือหมายว่า เป็นตัวแทนของสัญชาตญาณลึกๆในข้างในของผู้ชายที่อยาก
อ่ามันต้องมี
ครับ
อยากได้อ่า
sex drive
sex ได้
คือคือ ชีวิตจริงอ่ะระบายไม่ได้ระบายออกมาไม่ได้ก็จะระบายมาทางงานศิลป์
แล้วบางทีไปเพิ่มไปเพิ่มแฟนให้โก้แซกแมน
อ๋อเขานึกว่า
พิมพ์เข้าไปอีก
คนละคน อันนี้เซ็กซ์
เออไอ้นั่นก็ไปเข้าไปแซกแมนโก้บอกเอ๊ะพักนี้คนก็มาดูงานผมแปลกๆ
ชัดเจน
คนแปลก
มาแล้วไม่เจอสิ่งที่ต้องการ
โอ้แล้วบางทีในเพจแล้วในเพจนะบางทีแม่งมีต่างชาติที่เป็นแบบเป็นแขกเป็นอะไรเข้ามาแล้วก็แหกไม่ดูแบบ
เออเออ
โอ้
มึงไม่อ่านหรอว่ากูเขียนว่า artist ไล่บล็อกแม่ง
อีนี่จานมาทุกช่องทาง
ต้องมี
ศิลปินมันต้องมี drive ตรงนี้ข้างในลึกๆความเก็บกด
ใช่
มีอีกคนหนึ่งที่ภรรยาเขา
เป็นก็เขาเป็นคนที่ทำให้ผมได้มารู้จักสิ่งกับปาใช่ครับ
อ่าถ้าใครที่เคยดูคนหัวครัว
คนหัวครัว
มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่คนแคระนะผู้หญิงปกติอยู่ในรายการ
แค่ตัวไม่สูง อ่า
นะครับแล้วก็แบบว่า
มึนๆหน่อย
ดื่มชอบดื่มอ่ะ
ใช่
เป็นคนกระหายตลอดเวลาชอบ
ใช่
ชอบดื่มงั้นเดี๋ยวเราชวนพลอยขออนุญาตชวนพลอยมาคุย
ได้ครับ
อ่าอ่า
ด้วยได้ไหม
ได้ครับผม
ครับและนี่นะครับ
มาแล้วครับผม
ใครครับ
อันนี้พลอยณพันพรจันเฉลี่ยครับหรือว่าพลอยคนหัวครัว
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวนี้เขาดังมากดังกว่าปาล์ม Instinct อีก
เหรอ
ไม่แล้วแล้วแต่พื้นที่ฮะ
อ๋อแล้วแต่ target พื้นที่ไหนไหน
แล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พื้นที่
เพราะผมผมเจอกับพลอยกับปาล์มตั้งแต่เขายัง เริ่มคบกันใหม่ๆจนแต่งงานกันอะไรเงี้ยตั้งแต่คบกันก็เกือบสิบปีมั้งครับ
โอ้โห
อุ้ยสิบเอ็ดปีแล้ว
หก อ่าสิบเอ็ดปีเมื่อก่อนเนี่ยไปไหนเนี่ยพลอยจะต้องแบบ พี่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยก็คือจะถ่ายกับปาล์มแต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไป
อืม
มัน disruption ละ
อืม
มันเป็นหมดการเป็น
คือหนูอยากถ่ายกับพลอยไม่อยากถ่ายกับพี่
ใช่ชีวิตล็อกเกอร์กู
เราไปก่อน
รู้จักกันยังไง
เออ
เจอกันยังไง
เจอกันที่หน้าบาร์แล้ว
เออรู้แล้วมันต้องเป็นที่อโคจรแน่นอนสำหรับสองคนนี้
เซอร์เคิลหรือ
คงคงไม่น่าจะไป
หรือ
No
เจอกัน
นาซี
ในวัดที่แบบว่ามาปฏิบัติธรรม
เชด
เอ
แล้วเจอกันแน่นอน
เอาเชดเลโทรอ่ะเชดเลโทร
ออฟเลโต ก็ไปนั่งแล้วพอดีเขาเป็นเพื่อนกับพี่สาวคนโตเป็นเพื่อนพี่แอไงแล้ว
อ่า
พี่แอร์
อ่า
อ่าพอไปทุกคนก็รู้จักกันหมดก็เลยนั่งคุยกับ
อ่า
อ่
เขา
แล้วรู้ไปปุ๊บเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นศิลปินแล้ว
า
ก็รู้จักค่ะเพราะว่าเขาเป็นอ่าเป็นเพื่อนกับพี่สาวไง
รู้อยู่
เออมีความชื่นชอบส่วนตัวไหมว่าเฮ้ยเพลงเขาเจ๋งว่ะ
เคยไปกับพี่เอแล้วไปเจอเขาอะก็ยังเมาเขากันอยู่เลยเนาะ
หมาว่า
อ่ะ
พี่เอบอกว่าเออแบบ
แบบดูเมาเมาอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบตอนนั้นปาล์มเขาดูเมาเมาแบบ
เอ๊ะ ไปเจองานอยู่อะสะเงาะสะแงะอยู่กับพิตตี้อยู่อะพี่พี่เอยังบอกเลยเออปาล์มนี่เขาดูแบบสะเงาะสะแงะอะไร
ไม่สมมติ
ไม่ใช่เขาหาเขาหา
ดี
inspiration ไปทำงาน art
เพราะเขา คือ
sex man
มิสเตอร์เซ็กซ์แมน
เอ
มา
อไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่อยู่กับอยู่กับพิตตี้อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
จูนจูนจูน
เออ
ก็เขาดูเป็นก็เราก็สวัสดีค่ะพี่ปาล์มอะไรเงี้ยเวลาเจอเขาอะเขาก็แบบดูสะเงาะสะแงะ
เออ
นี่ไงพอเมียพูดมือไม้จะไม่นิ่งนะจะแบบ
จูนจูน
เออ
มันคันไม้คันมือ
เก็บอาการไม่อยู่ใช่
แล้วไงต่อแล้วเขาเริ่มมาจีบมาอะไรยังไงอะขอเบอร์ขอไลน์ขออะไร
ครับ ใครใครจีบใครก่อน
ยังไงนะไปเฉดแล้วเขาจะไปส่งที่ร้านมิว
แยกจากกันเพราะก็
ต่อยท้อง
เขาก็ต่อยเขาทุยเขาเอา มันมีบัตรนาซีอ่ะที่
วันต่อมาเป็นวันเกิดนา
อ่
อ๋อ
ซีซัสเออ
า ซีมาเสียบตูดผมไว้ปึบนึง
พลอยไม่ได้มาเสียบพลอยฝากเขาไว้ก่อนแล้วแล้วตอนนี้เขาชอบเคลมพลอยว่าแบบว่า
ฝาก
หาว่าพลอยเป็นคน
แล้วเราแบบ
นี่คือออย
แบบไปวางแผน
ไปอ่อย
นี่คือออย
เรากลับไปบ้านแบบโห บ้านแบบโหแม่งเจอไอ้พวกผู้หญิงที่ชอบทิ้งของไว้ให้เรา
อ๋อ
หน้าตาดี
อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
หน้าตา
ก็เลยต้องทำตาม
วันไหนไปก็ต้องเอาการ์ดเอาบัตรไปคืน
เออ
อันนี้ก็ชวนไปนู่นนี่นั่น
โห โห
สภาพเป็นไงอ่ะ
โอ้ดีปกติเลยค่ะ
ก็จะแบบไอ้พี่สาวไหน ไหนจนเลยอย่างเงี้ย
ที่รักถามว่าทุกวันนี้พลอยมี เอฟ ซี ได้ยังไงอ่ะ
เออ
เพราะว่าเวลามีคนบอกว่าติดตามผลงานพี่นะคะติดตามผลงานนี่คือผลงานของพลอยคืออะไรคะพี่รักเมา
ความเป็นธรรมชาติ
ตัวตนของเขา
เมาโชว์
เออ
เออ
เออกว่ากว่าปาล์มจะมีคนติดตามผลงานต้องคิดเยอะต้องแต่งเพลงต้องร้องต้องอะไร
เออ
เออจริง
ไอ้นี่มาปุ๊บ
ตุบตับตุบตับ
เฮ้ ยดังเลยคนชอบนี่คือผลงานของพี่
ชอบมากเลยครับตอนที่พี่ตกเครื่องที่ฮ่องกง
ยกเพียวอ๋อ
ไม่อันนี้มันอาจจะเป็นเทปแจ้งเกิดก็ได้ไงอ่าเดี๋ยวก็มีหัวข้อนี้นี่ แจ้งแจ้งเกิดหรือแจ้งตาย แจ้งตาย
แม่งเอ้ยเหมือนไปอำเภอแล้วแบบขอใบมรณบัตรอ่ะ
เครื่องฮ่องกง
อ่า
พลอยไม่ได้ตกเครื่องแค่หลับแล้วไม่ตื่นแล้วไม่ได้ลงไป
หลับบนเครื่อง
ดีไม่มีช็อตอ้วกกลางรายการอ่ะแล้วทีนี้พอมีอะไรที่แบบ
ไปดูเลย
เออ
ว่าเขามาเริ่มจีบแล้ว
มีอะไรกันเหรอคะ
ไม่จะไม่เข้าถึงขั้นเอากันหมายถึงว่า
โอ้ย
ทีท่าของการที่จะแบบเอ้ย เริ่มจีบเริ่มเดทอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่มีเลยค่ะ
จริงเหรอ
สองปีแรกที่คบกันไม่เคยดูหนังเลยค่ะ
ก็เห็นเจออยู่จากร้านมิวข้างบน
เออ
สะเงาะสะแงะกันไป
ว่า
<laughs> แล้วปาล์มล่ะ คือพลอยเนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่าสะดุดตาแล้วแบบปิ๊งจะชอบ
ที่รัก ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะน้องไม่ได้สะดุดตาแต่น้องอาจจะสะดุด
สะดุด
สะดุดตีน
ไม่ไม่
<laughs> คิดเหมือนกันเลยอ่ะ
สะดุดเพราะว่า บางทีเดินแล้วไม่เห็นว่ามีอยู่
เออ
เหยียบไปเลยหลุด
เออก็เลยแบบ
ยังไง ยังไง
ไม่หรอกเขาตื้อ
อ่า
เอาเหรอ
เอ้ย
เออเขาตื้ออยู่ได้
ก็ยังยัง confirm ได้ว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก
เออ เอาคุณเป็นคนกลางคุณพูดมาเออ
สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยจริงไหม
ก็ก็ผมว่าก็ต่างแบบตื้อกันไปด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยต้องบอกกับพลอยเนี่ยเขาจบศิลปะมาจากเซนต์มาร์ติน
ที่ทำรองเท้าด็อกเตอร์มาร์ติน
ครับ ไม่ใช่
คล้ายๆไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของเขาเป็นเรื่องจิวเวลรี่
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเขาของคนที่มีความชอบแนวแนวศิลปะเหมือนกัน
อ่า
art art เหมือนกันศิลปะเหมือนกัน
ก็เรียกว่า approach กันด้วย art ศิลปะ
ใช่คนเรามันต้องศีลเสมอกันไงฮะ
ไม่นะ เอาศีลเสมอกันถูก
เออ
ก็ทั้งศิลปะทั้งไลฟ์สไตล์ดื่มกินเขากินอะไรเหมือนกันมันก็ไปด้วย
ต้อง ด่ากันรู้เรื่อง
เออ
กันได้
อ่าอ๋อ
มีอารมณ์แบบผัดกันเช็ดอ้วกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ประคองลากไปขึ้นรถ
ไหวไหมเธออีกสองก้าวถึงประตู
ไม่ไม่ไม่ค่ะปกติเราจะไม่คุยกันอย่างนั้นนะคะ
นะ
ร้านประจำเนี่ยถ้าเราเห็นอิตานี่
ไป
ทรงเริ่มไม่ดีละ
เราก็
รีบไปก่อนเลย
ปาดปาด
ให้ศีลเสมอ
เออ
มาเรื่อง
กันให้ได้
ไม่ไม่ใครไปก่อนคนนั้นได้เปรียบ
ได้เปรียบ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเมาอ่ะอีกคนนึงต้องหยุดกินเพราะว่ามันต้องดูแล
อ่า
ต้องดูแล
อ๋
อ๋อ
มี
แต่
อ
สูตร
แต่แต่เขาบอกว่าเขาต้องรีบอัด
เราก็ต้องแบบ
มันก็จะไปบี้กันตรงนั้นนะดิ
ปัดช่องน้อยแต่พอตัว
แต่ส่วนมากพลอยไม่ไม่ไม่ไปก่อนก็ปาดหน้าเสียส่วนใหญ่
ลาก่อนแล้วนะ
ออกออกตัวแรง
พร้อมเป็นผู้หญิงทิ้งตัวทีนี้
ถูก
เริ่มแบบจริงจริงจังว่าแบบเฮ้ยมายอมรับกันหรือว่ามารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นแฟนกันไหมเนี่ยยังไงวะ
ก็ไปขอเลิกกับเขาอะ
อืม
โดยที่เขาไม่เคยขอเป็นแฟนนะ
คบกันสถานะไม่ชัดเจนแต่วันหนึ่งมาบอกว่า
เขาเป็นผู้ชายแบบ
ขอเลิกได้ไหม
เขาเขาคิดว่าเขาเป็นใครอ่ะเขาคิดว่าเขาหล่อมาก
เอาเขาก็ปา Instinct นะเขาก็
ชาวร็อกไง
ซัมวันนะ
เออ
เขาหล่อมากเขาจะมีกฎเกณฑ์ประหลาดประหลาดเขาว่า
เช่น
อาทิตย์หนึ่งห้ามเจอกันเกินสามวันมีกำแพงของตัวเองกินข้าวก็ไม่เคยเลี้ยงสองปีแรก
อ๋อ
ทุกวันนี้ผมเลี้ยงตลอดเลย
เออหนักกว่า
คือ ที่ที่ที่กินด้วยกันน่ะเพราะเมื่อก่อนลอนดอนเนอร์วันอังคารอ่ะมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจอเฉพาะวันที่มันมีโปรโมชั่น
เอาแล้วก็ไม่เข้าใจว่าแบบว่าทำไมคนเราจะต้องแบบตั้งกฎเกณฑ์อย่างนี้ถ้าไม่ว่างจริงไม่เจอกันสองอาทิตย์เลยก็ได้คือไม่ต้องไปเซตอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย
ก็เลยเป็นสาเหตุมาขอเลิก
ใช
งง่ไหมถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นแฟนแล้วอยู่ๆมาขอเลิกกู
ก็งงครับเออจะขอเลิกกูทำไม
นี่โหหล่อสุดอะ
จะไปก็ไปอะไรเงี้ย อยากทำอะไรก็ทำ
ไม่แล้วแล้วหล่อสุดเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นปีแล้วอะหนังสักเรื่องก็ไม่เคยดู พอสุดท้ายนะไปบอกเขาปุ๊บวันนั้นนะที่เป็นนั่งก็บอกที่ลอนดอนเนอร์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจอเฉพาะวันโปรโมชั่นเนี่ย
ก็บอกว่าแกเนี่ยเออไม่โอเคแล้วแหละเพราะว่าชีวิตฉันก็ต้องแบบว่าเหมือนก้าวหน้าไปทางอื่นบ้างถ้าเกิดว่าคุณไม่ชัดเจนเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ
อืม
move on
Move move on
เออเพราะอันนี้มันไม่ค่อย
ไปดู
go on
ใช่มันอะไรก็ไม่รู้
เออ แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาก็บอกงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูหนังกันนะ
โอ้โห
โอ้โหโรแมนติกร็อก
แล้ววันพุธด้วยหลังลดราคา
ข้ามถนนมาเอ็มโพเรียม
อ่าเอ็
อ่า
หนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกัน
มเรียม
คือเรื่อง
เรื่อง
Predator
โอ้โห
โอ้โห
เลือดสาด
อีนี่ก็นั่งร้องไห้
ฆ่ากันเลือดสาด
อะไรเอเลี่ยนยิงกันหัวแบะเยิ้มๆโรแมน
โรแมนติก
ของเขา
ติกมาก
แสดงว่าแบบความจริงผู้หญิงอย่างพลอยเนี่ยดูเหมือนผู้หญิงที่แบบว่าไม่ค่อยคิดอะไรจุกจิก
แต่สุดท้ายมันก็ความเป็นผู้หญิงอะครับ
เขาเป็นผู้หญิง
แน่นอนผมจะบอกคนดูว่าผู้ชมว่าบางทีผู้หญิงที่เราคิดว่าเขาเข้าใจเราทุกเรื่องแหละความจริงเขาสะสมไว้
อ่า
ใครจะไปเข้าใจเป็นปี
ใช่
เขารอวันที่แบบว่าเขาเก็บทุกเม็ดทุก detail แล้วเขาก็ปุ๊บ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 มาประมาณ สิบแปด สิบเก้า
เออ
ข้ออย่าประมาทเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แบบเออเหมือนเข้าใจอะไรง่ายคุยไม่ต้องพูดเยอะไม่มีอะไร
อ่า
อย่าสรุป
จุกจิก วันหนึ่งมึงก็จะโดนแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้นอย่าสรุปเราพูดดีกว่า
เออ
อ่า
พูดเคลียร์ไปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ แล้วแล้วเรานึกยังไงพอเขาบอกจะเลิกแล้วมันมันมีความเสียดายไหม
ก็คิดว่าแบบว่าเราคงเออเราคงมันไม่ได้เรื่องจริงละมั้งอะไรเงี้ยตอนนั้นผม
อืม
อ๋อ
ผมชอบคติผมชอบไปไหนคนเดียว
เออ
อ่า
ผมชอบไปไหนมาไหนคนเดียวเวลากินของอร่อยก็อยากกินคนเดียว
เออ
แต่เพื่อนเธอเพื่อนฉันไม่ได้เห็นเธอไปคนเดียวนะ
เออ
แต่ <laughs> ไปวันนั้นไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาเป็นเกี่ยวกับ
อ่า
อืม
เพื่อนเขาไม่เห็นพอดีโทรไปรายงานพลอยเลย
ดูทรง
ถ้าคนมันจะมีมันก็จะมีอ่ะ
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
Thank you
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ